เช้าแหล่เช้าแหล่ โอ้ ไปไป นำหน้าเลย นำหน้าเลย ไหวไหมล่ะกระเป๋าเนี่ย
ไหว
ไหวแน่นะ
จริงๆเลย
ไหวจริงๆ เดินเข้า
เรือโค้งก็ดู
สาวแหล่ไปไหน สาวแหล่ไปโรงเรียนเหรอ
สาวแหล่ไปบ้าน
สาวแหล่ไปโรงเรียนมั่ง แต่งตัวแบบเนี้ย
แม่อยู่ไหน
แม่อยู่ไหน
ยังไม่ถึงท่าแพ
แล้วนี่มันท่าอะไรนะ ไม่ใช่ท่าแพ ฮะ นี่มันท่าใหม่เด้อ ไม่ใช่ท่าแพ
แม่ไลน์มาถามว่าถึงไหนแล้ว บอกถึงท่าแพ ถึงท่าแพแล้ว
โทรหาแม่ให้หน่อย
โทรหาแม่หน่อย
นะ
ไม่ต้องโทรแล้ว แอล ดึงต้นมะกอกมาปลูกบ้านเราทีนี้ ต้นน้อย <laughs> กอกน้ำ
มะกอกอะไร
กอกน้ำไง
อันนี้
เอ้ย มะกุ้มน้ำ
กุ้ม
เรียกมะกุ้มเป็นมะกอก กุ้มน้ำ โอ้ย
นู่นนู่น
เราจะเดินไปไหนกัน
ไม่รู้ เราก็มารอรถตรงนี้
ไปเดินไปข้างนอกเลย
สาวแหล่
รถออกมานี่
ไหวเด้อ
สาวแหล่กูไหวไหมเนาะกระเป๋าเนี่ย
ไหวไหม
ไหว
ไหวแน่นะ
ไหวสิ
เดี๋ยวหลับทิ้งกระเป๋า
มาแล้วค่ะ ปิ้งปิ้งปิ้ง มี
อ้าว นั่นไง ลมปากกว้างมาแล้ว
หาว
หาวอะดิ ยังไม่ขึ้นรถเลยหาวแล้วอะ ขึ้นรถก็หลับพอดี
ปากก็แดงแป๊ด ปากก็แดงแป๊ด แม่บอก
ไปไหน ไอ้นู่นน่ะ ตามเข้าไปก่อน
ไปรถไอ้นี่ไง
ตามเข้าไปก็ไปขึ้นว่านี่รถ ไปหมดแล้ว
อ้าว
ให้น้องพี่มารับ
สามหาวสี่หาวแล้วอ่ะ สาวแหล่ จะไหวไหม
เดือนหน้าวันที่ 10 จะเลิกไปห้าหรอ ตามกัน อาจารย์ในสถานเนาะผู้เจ้า แล้วเดือนหน้าวันที่ 10